หัวใจฉันนั้นจะ เป็นของเธอ มั่นคงเสมอไม่มีวัน จะเปลี่ยนไป
และตอนนี้นะคะเราก็จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับผู้ที่อยู่
อ่ะ
เบื้องหลัง
ของ
งานของเราค่ะ คุณหลีสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
คุณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่แหละค่ะแฟนๆค่ะ วี วี ไอ พี ของไบร์ทและโตนะคะ
ขอบคุณค่ะ นี่เขาเตรียมตัวจะมีวันสำคัญมาก
อ้าว
เห็นแค่การ์ดก็ตื่นแล้ว
ค่ะ
บี ที คุณลองนึกสิ ถ้า B คุณก็ต้องนึกถึงว่าไบรท์ T คุณก็นึกถึงแค่โตใช่ไหม
ค่ะ
ฮะ
แต่ว่าของเขา บี ที Better Together
นี่ นี่วันนี้คุณหลีใส่ชุดผ้าไหมมัดหมี่มารับแฟนๆเลยมารับโตกับไบร์ทเลย
ไหน นี่ ทำไมเลยถึงใส่มัดหมี่จะสังเกตถ้าใครเป็นแฟนรายการ
ค่ะ
Happy Life ของหลีทุกเช้าวันเสาร์มัดหมี่ทุกเสาร์เพราะว่าพอใส่แล้วติดใจมากเป็นฝีมือคนไทยจริงๆและไม่มีผสมเคมีเลยแม้แต่นิดเดียวไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ต้องไปเอาสีธรรมชาติมาย้อมแล้วมันเป็นความภูมิใจของท้องถิ่นชาวบ้านและนั่นจึงเป็นที่มาของในการหลีแนะนำให้น้องไว้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องตัดชุดแต่งงานด้วยผ้ามัดหมี่เพราะมัดหมี่ไปได้ทั้ง casual และ
อืม
กุตูอันนี้มันไม่ใช่กุตูธรรมดามันเป็นชุด wedding จึงโทรหาอาจารย์สุรโชติ
ค่ะ
หลีดได้ยินได้ทราบมาจากอาจารย์สุรโชติว่าชุดแต่งงานของไบร์ทเป็นชุดแรกในโล
เย
กและจะมีชุดเดียวต่อให้มีใครอยากเหมือน
้ ค่ะ
มันก็ไม่มีทางได้จะเป็นสีนั้นเดี๋ยวไปดูภาพ
เดี๋ยวให้มะม่วงไปก่อนรถมะม่วงมาส่ง
ใหม่ด้วยกัน
ครั้งแรกเลยเนาะที่คุณดีดก็ติดต่อมาบอกว่าเออทำผ้าให้น้องไบร์ทเขาเป็นชุดงานแต่งหน่อยเป็นผ้าไหมลายมัดหมี่ผ้ามัดหมี่นี้เราจะต้องสร้างลายขึ้นมามัดลายแล้วก็เอาไปย้อมแล้วมาทอโจทย์คือทำยังไงจะให้สีออกมาขาวขาวที่สุดปกติขาวนี่จะต้องเป็นผ้ายกแต่มันจะไม่มีลายมัดหมี่แต่ว่าเราเราทำยังไงให้มันมีมัดหมี่อยู่ในเนื้อผ้านี้ด้วยก็ออกแบบเสร็จลายเสร็จก็ย้อมย้อมรอบแรกส่งชิ้นงานไปช่างตัดบอกไม่ได้
อืม
<laughs> สีเข้มไปก็มาย้อมใหม่อีกรอบนึงอีกให้ได้มองไปว่ามันขาวมากที่สุดแต่มองเห็นลายมีลายลูกแก้วเล็กๆฝังอยู่แล้วก็ดอกมัดหมี่ที่เราออกแบบไปเนี่ยดอกกันเก่ามันเข้ากับงานมงคลด้วยเนาะว่าเออคนไทยเนาะก็เลขเก้าเป็นสิ่งที่ดีก็เลยเอาเป็นเก้าแฉกแล้วก็ลองทอลงมา ก็ส่งไปให้เขาดูเขาก็บอกโอเคใช้ได้
สาธุสาธุขอให้มั่งคั่งร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขอายุยืนยาวนาเขาพองสุขทรงเหลือหลายมากกำลังกายจงมากมีให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคิดสิ่งใดได้ดังใจปรารถนาเด้อสาธุ
อยู่ด้วยกันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลย มีหลาน
เต็มบ้าน
มีลูกมีหลานเต็มบ้าน
มีลูกเออมีลูกเต็มบ้าน
อยากเห็นแล้ว
มีหลานเต็มเมือง
อยากเห็นหลานแล้วอยากเห็นหลานแล้ว
ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัว มีลูก <laughs> มีหลานตัวน้อยๆตัวไว้น้อยเร็วๆค่ะ
โอ้โหนี่อันนี้ทองแชมเปญเลย
ใช่ครับ
น่ารักเนี่ยอยู่ในกล้องเนี่ยลายชัดมาก
ยิ่งเราเดี๋ยวเราทำเทคนิคลงเทคนิคลงไปที่ลายดอกผ้ายิ่งจะดูสว่างขึ้นสว่างเป็นสีออกไวมากขึ้น
นี่สิบห้าเมตร
อาจารย์ก็ตั้งใจมากเลยนะสามชิ้นแล้วนะคือเขาจะเป็นวนเชือกอย่างนี้นะวนเส้นไหมเส้นได้พุ่งอ่ะวนวนวนกับตัวขึงที่มันเท่ากับหน้าผ้าเนี่ยแล้วทีเนี้ยเขาก็จะแบ่งเส้นได้ว่าถ้าหนึ่งดอกตรงเนี้ยได้พุ่งจะต้องใช้กี่เส้นเขาก็จะเหมือนกับเลือกได้อะแล้วก็ดึงได้มาเท่ากับจำนวนความกว้างของดอกที่เขาออกแบบไว้เท่านี้แล้วก็มัด มัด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 เก็บลายสีสีขาวเอาไว้อะพอได้ทั้งหมดเขาก็จะไปย้อมไปย้อมเป็นสีเนี่ยซึ่งเป็นสีธรรมชาติแล้วมันย้อมยาก
ดังนั้นงานละเอียดมาก
ละเอียดมากแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบราคาสูงเท่ากับผ้าที่เป็นผ้าไหมชนิดอื่นๆของของของไทยผ้าทุกอย่างคือมันมีความสวยของของมันอยู่แล้วแต่ว่าถามว่าอันนี้ยากแค่ไหนอันนี้ยากมากนะครับคือยากเพราะมันไม่ใช่
ตอนตัดตอนปักก็จะยากเหมือนกัน
ก็ต้องเป็นไปตามนั้น
เลยต้องอาศัยพี่เพชรไง
เพราะว่าสำคัญที่สุดก็คือเราจะทำยังไงก็ได้คือความสวยของผ้าผืนนี้ยังต้องคงอยู่มันต้องสวยขึ้นเท่านั้น แต่ผ้าชิ้นนี้มันถูกสร้างมาเพื่อคนแค่หนึ่งคนเท่านั้นเองนะมันไม่ใช่ว่าเห็นคนนี้ใส่สวยแล้วเดินไปซื้อมาได้มันมันมันไม่ใช่อ่ะมันถูกมัดลายมาเพื่อเฉพาะสิบห้าเมตรแล้วมันถูกย้อมมาแบบย้อมแล้วย้อมอีกเพื่อให้สีนี้มันจะขึ้นสีแตกต่างกับแสงที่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 ส่งมาใช่ครับกับแสงที่ส่งมา
ถ้าอัดสีจ้าๆแสงแรงๆไปมันก็จะอ่อนลง
อ่อนลงใช่
อาจจะพอดีด้วยซ้ำ
พอพออย่างเงี้ยแสงเริ่มหมดสีมันเริ่มอุ่นขึ้นอุ่นขึ้น
สีเริ่มเข้มแล้วตอนนี้เนี่ยถ่ายมาตอนนี้เข้ม
ขึ้น มันพิเศษมากเลยนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านพี่เพชรแล้วนะคะ
ใช่จะไปดูผ้าที่ออกมาแล้วแรงบันดาลใจสร้างยังไม่เคยเห็นเลยแต่ว่าไบร์ทเห็นแล้วนี่กำลังจะไปดูตรงนี้ว่าสวยเลิศขนาดไหน
โอ้ยพี่เพชรปักแล้ว
นุ่มมากโอ้โห อลังการมาก
จะมีสองฝั่ง
ผืนเดียวในโลกสีที่ออกมาคือสีแชมเปญสีผิวของไบร์ทอะไปกับอันนี้ได้เลย
ชุดยาวไหมนะคะพี่เพชรความยาวของ
ก็จะยาวให้สมส่วนกับคนใส่
กับไบร์ท
ใช่
แต่แต่จริงๆชุดแต่งงานต้องยาวไหมครับต้องต้องมีนิดนึง
มันต้องมีอะไร
ต้องลาก
มัน
ต้องลากยังไงก็ต้องลาก
สง่าเข้าใจไหมโต ประมาณนี้นะคะ
มันจะหามากถ้าเกิดแบบหมุนปุ๊บแล้วแบบทั้งหางกระเด็นมาใส่หน้า
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะได้เห็นชุดกันแล้วนะคะ วันนี้วันจันทร์งานวันเสาร์อ่ะ อีกห้าวัน นี่จะเป็นครั้งแรกที่เราได้ลองชุด คุณลีสวัสดีค่ะ
คุณลีสวัสดีครับ
จะบอกไว้เลยว่าเห็นชุดแล้วอยากแต่งมาก
คนนี้ลุ้นคนนี้ลุ้นมากครับ
แล้วขอโทษนี่เตรียมรองเท้ามาด้วยเพื่อที่จะมาเตรียมใส่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่รองเท้านี่เพื่อเพื่อไม่ไม่เจ็บเท้าไงครับเดินนานๆนี่
ใช่เพื่อที่จะได้เดินยิ้มสวยๆให้กับแขกนะคะ
นี่ เอาแล้ว
ไปแล้ว
เอาแล้ว
ไปเร็ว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 ไป
อุ้ยสวยอ่ะ
ไปเป็นยังไงกระเป๋า
สวยสีสวยเลย
สวยสวยสวยมากสวยมาก
พิจารณาทีละอย่าง ตรงคอสวยตรงอกมีอกมีเอว
ว้าว ที่เราคุยกันมันก่อนจะปักตามดอกใช่ไหมคะแต่พอแบบเออพอปักแบบนี้แล้วมันดูแบบดูมันเข้ากันกว่า
อืม หลีว่านะถ้าปักตามดอกอาจจะทำให้มัดหมี่เราไม่เห็นถึงภูมิปัญญาชาวบ้าน
ใช่แปลว่าแบบนี้สวย
ถูกไหมคะแต่ถ้าแบบเนี้ยมันจะเห็นความเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านออกมาเลย
สวยป่ะคะ
ถามหนึ่งชุดหรือถามหนึ่งคน
ดาวหนึ่งชุด
อ๋อ
ลองเลยไหมคะ
ต้องลอง
สวยอ่ะสวยเนาะ
มาหลีช่วย
ไบรท์เขาลองชุดเจ้าสาวอยู่นะครับแล้วก็นี่ดูคุณลีดูความน่ารักของคุณลีคุณลีเตรียมดอกไม้มาให้ด้วย บอกเตรียมเอาไปให้ไบรท์ด้วยปะไปดูกัน
โอ้โห
Red Rose
ไอ้ให้เราเหรอคะ
อื
ใช่
ม
คุณลีเตรียมให้เราแล้วบอก คุณลีน่ารักมากคุณลีบอกว่าวันแรกที่ลองชุดเจ้าสาวแบบอยากให้สีแดงไงเพราะในในโบสถ์มันสีขาวแล้ว
อืมขอบคุณนะคะคุณลีด
ได้
คนใส่รู้สึกสวยมากใส่ใส่แล้วสวยมาก
ก็เห็นเจ้าสาวชอบเราก็ดีใจนะครับเพราะว่าช่างตัดเสื้อเนาะคนใส่ต้องชอบอะเสริมบุคลิกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ่า
มันประทับใจตั้งแต่ความคิดว่าเราจะใช้มัดหมี่ละ
อื
อืมมันพิเศษตั้งแต่ตอนเริ่มในระยะทางมันก็จะมีความพิเศษขึ้นมาเรื่อยๆตรงที่เราจะทำยังไงให้คนที่เขาไม่ได้เคยใส่ผ้าไหมมัดหมี่อะไรอย่างเงี้ยประทับใจที่สุดที่เขาเห็นชุดทำยังไงผ้าของอาจารย์ที่มันสวยอยู่แล้ว
ม อืม ค่ะ อืม
เราจะทำให้มันสวยขึ้นมาอีกแม้กระทั่งลายทอตรงเนี้ยเส้นเนี้ยซึ่งผมไม่ทิ้งเลยผมถือว่ามันเป็นเส้นที่สำคัญมากของผ้าคือเอามาต่อต่อต่อกันให้มันกลายเป็นรัศมีพุ่งขึ้นไปหาเส้นเอวเพื่อให้เส้นเอวดูเล็กที่จริงเส้นเนี้ยผมอยากจะปักมากแต่ตัดสินใจไม่ปักเพราะว่ามันเป็นเส้นมัดหมี่ที่ชัดเจนมากระหว่างเวลาสีมันไล่กันแบบไม่เสมอมันคือมันสวยของมันอยู่แล้ว
อืม อืม
ตอนแรกอะนึกภาพไม่ออกพอคุณหลีพูดว่าผ้ามันหมี่ผมก็แบบเอ๊ะมันจะเป็นยังไงครับมันจะเข้าไหมครับอะไรเงี้ยแล้วพอมาดูของจริงแล้วรู้สึกว่าโอ้โหสุดยอด พอเราเห็นผ้าอย่างเดียวเนี่ยครับเราก็จะนึกนึกไม่ออกจริงๆแต่ที่ยิ่งดูไปเรื่อยๆมันจะยิ่งสวย
นึกไม่ออก คือนึกไม่ออก
มันเหมือนมันหลงรักอ่ะ
ไปเรื่อยๆแล้วมันจะยิ่ง เข้ากับเราไปเรื่อยๆเนี่ย
มัน
นี่ลีบอกเลยว่าลีรู้สึกว่าประทับใจมากและมันเป็นความฝันที่ฝันนี้เป็นจริง
อืม
เห็นแล้วปลื้มมากแต่ผ้าจะดีอย่างไรถ้าคนตัดเย็บตีโจทย์ไม่แตก
อ๋อ อ่า
ไม่ได้
อ่า
นั่นแหละแล้วก็หันยิ้มหน้าเลย
เลือกเลือกห้องที่เข้ากับแบบมันมันดูหลุยไปกับชุดเลยนะ
เจ้าหญิงเจ้าหญิง
อ๋อเดินเดินดูคล่องด้วย
อ่ะเดินคู่เดินคู่อ่ะ
สิ่งที่ชอบ
ดูเดินคล่องไหม
ไป
ใช่สิ่งที่ชอบก็คือเดินเดินคล่องมาก
ใช่ดูเดินคล่องใช่เพราะว่า
เดินคู่ไปแล้วก็เดินกลับ
ดูเดินคล่องมากนี่
จัดรายการไม่เคยเกรงขนาดนี้จะบอกให้ เป็นวิทยานิพนธ์หรือเปล่าดูสิต้องมานับหัวข้อเนี่ย
โตเป็นคนเขียนสคริปต์ค่ะต้องโทษโตนะคะ
ข้างบนอยากให้มีกระดาษเหมือนตอนยืนอ่านข่าวเลยครับ
อยู่เตียงเองคือจัด prop เอง
เห็นไหมโตกับไบรท์ นึกถึงเวลาที่ทั้งคู่ผ่านมา มันก็มีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้น จากนี้เป็นต้นไปเมื่อเกิดอะไรขึ้นต้องนึกย้อนกลับไปว่าไม่มีอะไรที่จะแก้ไม่ได้เหมือนกับที่ผ่านมา และจากนี้เป็นต้นไป คือวันเวลาของความสุขอย่างแท้จริง และเราจะมีความสุขไปด้วยกัน
ขอบคุณมาก
โอเคไหม
โอเคมาก ตัวงานเนี่ยค่ะธีมก็คือที่คิดกันไว้คือจะเป็นแนวแบบเป็นเรียบๆเป็นเป็นในครอบครัวเพราะว่าจริงๆคนที่มาก็คือมีแต่ญาติเรากับผู้ใหญ่ที่เราสนิททีนี้ตอนแรกไว้กับโตว่าคิดเอากันเอาไว้ว่าเราอาจจะต้องมี wedding planner ไหมแต่ทีนี้ด้วยตัวงานที่เราไม่ได้จัดใหญ่มากอะค่ะไบร์ทก็สนิทกับทางแพรวนิตยสารแพรวอะค่ะพี่บิวก็เลยมาช่วยดูพวกเรื่องการ์ดเพราะว่าแพรวก็ทำแพรว wedding อะไรอย่างนี้ด้วยถึงชุดของไบร์ทอย่างเงี้ยค่ะก็คือไบร์ทอยากใส่เป็นแนวผ้าไหมอะเพราะว่าแม่ชอบผ้าไหมแม่ไบร์ทอะค่ะแล้วก็คุณหลีก็สนับสนุนแล้วก็ได้พี่วินใช่ไหมได้พี่เควินก็เลยคิดว่าเออเราก็อาจจะไม่ต้องได้ใช้ wedding planner ละ
โปรแกรมบนโบสถ์ครับจริงๆแล้วมันจะมี ceremony ที่โบสถ์ที่มันค่อนข้างเป็น traditional ที่มัน fix ไว้อยู่แล้วว่าสิ่งที่ต้องปั๊บปั๊บปั๊บอะไรบ้างเช่นมีเด็กเดินเข้ามาก่อนถือแหวนไปจุดเทียนอะไรซึ่งเรา customize ได้หมดเลยกะไม่ได้ให้มันเป็น traditional มากอยากให้มันเป็นโชว์
เป็นโชว์ที่มีความเป๊ะใช่ไหมคะ
ครับผมแล้วก็เรื่อง decoration เนี่ยเชิญพี่เควินกับพี่วินมาเพราะว่าอยากดูว่าเรามีโบสถ์อยู่แล้วเราทำอะไรให้มันน้อยแต่คลาสสิกอะครับ
เดี๋ยวอย่างเงี้ยถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวผมไปปั้นเป็น SketchUp ก่อนตั้งแต่หน้าไปถึงถึงในด้านในโบสถ์ผมว่าตัว cross ตัวทุกอย่างมันขลังมันอยู่แล้วแค่อยากได้ดอกไม้อะไรสักอย่างที่มันไล่ขึ้นไปข้างบนแล้วเวลาผมตัดไฟอ่ะผมจะเอาไฟทุกอย่างปิดหมดเลยมีไฟแค่นี้เองให้เวลาพี่ take ภาพมาเพราะพี่โตอยากได้อารมณ์แบบคอนเสิร์ตแล้วก็ไอเนี่ยเรืองขึ้นมาเท่ากับว่า you know like to heaven อ่ะคือเนี่ยขาวแล้วเวลาพี่อยู่ตรงเนี้ยภาพ perspective มันเป็นขาวเป็นพัดมองไฟแล้วตรงนั้น bright อย่างเงี้ยฮะมันเหนือฝันดี
ก็คือเลยเอาแนวคิดของคอนเสิร์ตมาใช้เขาบอกอย่างนี้ก็อาจจะต้อง voice over หรือเปล่าหรือว่ามันมีจอใช้จอช่วยเขียนว่าตอนนี้เราทำอะไรขอให้ทุกคนยืนขึ้นอย่างเงี้ย
หรือว่า
มันก็จะเป็นไป
หรือว่าถ้ามีพิธีกรแหละแต่พูดตามสคริปต์ที่เรา approve แล้วได้ไหม
ถ้าเกิดต้องใช้พิธีกรจริงๆก็น่าจะต้องเป็นพี่ไก่
เดี๋ยวเรื่อง blocking เนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูเพราะว่าเวลายืนเนี่ยจริงๆอะตอนแรกผมอยากให้ชิดกันอย่างนี้เลย เออตอนแรกอยากให้ชิด
พอจบเพลงปุ๊บนะครับเดินกลับมาปุ๊บคราวนี้ก็จะเป็นปฏิญาณ vow กับสวมแหวน
อ่า
เลย
ครับ
ก็บอกปฏิญาณต้นคนนี้พูดละ
อ่า
พูดด้วยข้าพเจ้าสัญญาข้าพเจ้าสัญญาครับ แล้วก็มีแหวนแหวนเนี่ยของไบรท์เป็นพี่สาวพี่
สาวเดินขึ้นมา
เดินขึ้นมามาให้ตรงนี้ของโตเต๋เต๋ก็เดินขึ้นมาให้เต๋ก็เดินมาให้โตพอสวมเสร็จปุ๊บก็จะเข้าอีกหนึ่งเพลงก็เหมือนเดิม intro intro ปุ๊บโตก็เดินมาเหมือนเดิมโตก็กลับมาที่เดิม
อ่ะสมมติเพลงเนี่ยพี่ต่อจะหันมา มือนี่ แล้วก็เดิน สมมติมาถึงตรงนี้อาจจะนิดนึงให้คนให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยแบบหมุน
ทำอะไร
รอบนึงให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ธรรมดาแล้ว แล้วก็เริ่มเดิน เดินแล้วก็อาจจะแบบว่า bye bye
ทักทายทักทายทักทาย
แต่แต่แต่ไม่หยุดนะ แต่ไม่หยุดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะฮือแต่ความเร็วเนี่ยพี่โตเป็นคน control นะเพราะพี่โตรู้เพลงพี่โตจะรู้ว่าเอ้ยเหลือแค่นี้ต้องจบตอนไหนอาจจะอย่างนี้ก็ได้โนแล้วพี่ไบร์ททำอย่างนี้แล้วพี่โตหมุนแทนเออผมว่าน่ารักดีแล้วพี่ไบร์ทไม่ต้องหมุนเออ ใช่ คือให้มันกลายเป็นมุกแบบว่าสมมติพี่โตจะบอกหมุนเนี่ยพี่ไบร์ทอาจจะแล้วก็แบบนี้แล้วพี่โตก็หมุนแทนผมว่าอย่างนี้โอ้โหคนกรี๊ดอ่ามาต่อแล้วก็เดินแบบน่ารัก
บอกคนดูด้วยอ่ะ
ใจฉันนั้นจะ เป็นของเธอ
อ่าพอมาถึงตรงเนี้ยผมว่ามันต้องเป็นช็อตจบ
มาตรงนี้
ใช่
เนี่ยตรงนี้ถ้าจะทำอะไรก็ต้องทำตรงนี้
อ่า
โกงเราทำยังไงวะคะ
ต้องมีคนคอยจับสะบัด
คนหนึ่งคอยโกย
นี่
เต้นตามตรงนี้เหรอ
เต้นเต้นแล้วตรงนี้ไฟต้องลงคือตรงนู้นผมว่าเป็นอะไรน่ารักเบาๆ ตรงนี้เป็นชุดใหญ่หน่อย เหมือนโชว์อะพอหมุนอะไรสักอย่างเสร็จพอเสร็จปุ๊บ
ใช่แค่นั้นเพราะไบร์ทหมุนไม่ได้ก็โยกแค่นั้น
พอพอพอทุกอย่างเสร็จปุ๊บพี่ต่อจะบอกมาขอบคุณกันเถอะจับมืออย่างนี้แล้วก็ก้ม แล้วก็เดินออกอ่าแล้วก็หยุดหยุดอ่าแล้วก็หยุดแล้วก็ก้มขอบคุณครับอันนี้เหมือนการขอบคุณแล้วก็ประตูตอนนั้นอะประตูค่อยเปิดแล้วพี่ก็เดินออก
เดี๋ยวจะมีคนคอยโกง
Yes, I'm lonely. Yes, I'm lonely. Yes, I'm lonely.